ทะเล ในยามว้าเหว พาใจเธอ ว้าวน เรือนพังพังใต้ร่มหูกวาง ทางเคยเที่ยวมันร้างจน
เล่นให้ฟังเป็นน้ำจิ้มก่อนสั้นๆ ไม่ใช่เพราะอยากอุบลิสต์เพลงเป็นความลับอะไรหรอกนะคะคุณผู้ชม แต่เพราะนางงาคาราวานเองบอกผมก็ยังคิดไม่ได้เหมือนกัน ว่าคอนเสิร์ตใหญ่ฉลองอายุ เจ็ดสิบห้า ปี จะใช้เวลาแสดงกันกี่ชั่วโมงดีนะคะ ถ้าจะโชว์ครบทุกเพลงที่แฟนๆขอ แล้วร้องทุกเพลงที่ตัวเองอยากจะร้องนะคะ และอีกส่วนก็คือเพลงที่ไม่ค่อยได้เล่นที่ไหน พูดติดตลกว่าเหตุผลของการจัดเต็มขนาดนี้ เพราะไม่ค่อยมีผู้จัดที่ไหนชวนมาจัดคอนเสิร์ตค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยไปฝากพ่ออะไรทำนองนี้ <laughs> ผมก็มามาย้อนคิดว่าคนเราคิดในแง่ดี ตอนแรกก็น้อยใจ โอ้ย แก่แล้วเนาะ น้อยใจไม่ใช่ครับ เออ ต้องถือว่าอยู่มาได้นานขนาดนี้ก็เป็นบุญแล้ว แล้วก็อยู่มาได้อย่างเงี้ย อยากจะย้อนถามความในใจไปให้น้องๆที่ถามลูกหลานที่ถามว่า เองจะอยู่ถึงข้าไหม นี่ อันนี้หยอกเล่นนะครับ
ก็ออกตัวแซวตัวเองซะก่อนนะคะ คอนเสิร์ตครั้งสำคัญเลื่อนมาตั้งแต่ปี หกสอง ค่ะ จนตอนนี้ตัวเองใกล้เข้าสู่เลขแปดแล้ว น้าหงาบอกว่าไม่ได้รู้สึกเรื่องอายุเลย เพราะตัวเองเนี่ยแข็งแรง เตะฟุตบอลได้แบบสบายๆนะคะ ส่วนพลังความคิดก็ยังเฉียบค่ะ ไปที่ไหนก็มีแรงบันดาลใจเขียนเพลงตลอด เห็นได้จากตารางเดินสายของน้าหงานะคะ ที่ไปไกลถึงสุดเขตพรมแดนประเทศไทย ก็เก็บภาพมาฝากแฟนๆกัน ผ่านเพจ Facebook ค่ะหงาคาราวานนะคะเห็นได้เลยว่าศิลปินรุ่นใหญ่ยังทันสมัยแน่นอน ตั้งใจว่าอยากให้คอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองเนี่ยเป็นเหมือนการได้เล่าเรื่องค่ะ ใช้ศาสตร์ทั้งดนตรีตัวอักษรในการสื่อสารแบบว่าไร้สคริปต์เลยนะคะ ส่วนเรื่องลิขสิทธิ์เพลงผู้จัดคอนเสิร์ตยิ้มกว้างเลย เพราะผลงานที่แต่งไว้เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ น้าหงาเป็นเจ้าของทั้งเนื้อร้องและทำนอง เพราะฉะนั้นคนฟังสบายใจได้ค่ะ
ศิลปินทุกคนเนี่ยจะมี condition ที่แตกต่างกัน
เรื่องเรื่องเล่นดนตรีมันมัน มันใช้แรงอยู่นะครับ บางคนบอกว่าเล่นดนตรีสบายจังนะ ไม่สบายหรอกครับ แต่ว่ามันต้องรับผิดชอบ เล่นก็เครียดอยู่ แต่เราก็ไม่ได้ทำให้มันเป็นเรื่องเครียด ถามว่าจะเหนื่อยไหมก็เหนื่อย แต่ว่ามีความสุขไหมก็มี เพราะว่าเราเล่นเราเล่นดนตรี ของเราไง อาจจะเรียกว่าดนตรีของเราก็ได้ เพราะเพลงของเราเราเอาเล่นเองหรือว่าทำเองวงของเราอะไรมันก็มีความสุขอีกแบบนึง
นางหงาเป็นคนน่ารัก เป็นคนที่เข้าใจผู้จัดอ่ะ เขาจะไม่แบบมีงานครั้งหนึ่งเดี๋ยวกูจะเอาเท่านั้นเท่านี้เท่านี้ เขาจะคำนึงก่อนเลยว่าเราจะอยู่ได้ไหมไหวไหม เขาจะคิดมองกลับมาว่า แค่มาจัดให้เขาเนี่ยกล้าหาญมากแล้ว ใช่ในยุคนี้นะ เขาจะมองถึงคุณค่าระหว่างกัน แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆแกก็แต่งส่วนใหญ่ เนื้อทำนองแก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ แล้วแล้วพี่ก็เชื่อว่าถ้าแกจะต้องมาร้องเพลงบนเวที แกคงไม่เอาเพลงคนอื่นที่เขาแต่งให้มา หรือถ้าจะเอามาต้องเป็นคนที่แกรัก อย่างเช่น เดือนเพ็ญอย่างเงี้ย อัศนีพลจันทร์เป็นคนแต่งนะผีลุงผีใช่ไหมฮะ อันนี้มันเหมือนเป็นเพลง signature ของแกไปแล้ว แล้วก็คงไม่ได้มีต้องไปจ่ายใครอะ
ไม่ครองเวทีคนเดียวนะคะ เพราะแม้ร่างกายจะฟิตค่ะ แต่ก็อยากให้มีน้องๆมาร่วมมาร่วมเล่นร่วมแจมนะคะ แต่จะมีใครบ้างยังไม่บอกตอนนี้ รู้แค่ว่าอยากให้คอนเสิร์ตฉลองวัย เจ็ดสิบห้า ปี เป็นการ reunion ของคนทำงานเพลงเพื่อชีวิต ที่ต่างมีน้าหงาเป็นเหมือนพี่ใหญ่แล้วก็คุณครูนะคะ สร้างงานเพลงเพื่อสังคมให้ศิลปินรุ่นน้องได้ศึกษา และเชื่อมจิตวิญญาณของคนเพื่อชีวิตวัยเดียวกัน จัดแสดงรอบเดียวเท่านั้นคุณผู้ชมคะ เจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยค่ะ